อ่ะอร่อยติดปากวันนี้ต้องถามพี่แบงค์ก่อนว่าปกติเนี่ยกินเผ็ดที่สุดเนี่ยพริกกี่เม็ด
ก็สักสองสามเม็ดได้ไหมเผ็ดไปยัง
ก็ถือว่าเผ็ดแล้วนะเออเออก็ประมาณนี้เหมือนกัน
<laughs> ครับ
แต่จะพาไปกินกระเพราร้านหนึ่งค่ะเขาบอกว่าพริกเม็ดเดียวเนี่ยหลายคนเนี่ยเผ็ดจนถึงขั้นต้องยอมแพ้เลยทีเดียวจะเผ็ดขนาดไหนอ่ะไปดูพร้อมกันค่ะ
อืม เผ็ดปากเจอ
เผ็ดปากเจอเผ็ดหน้าชาเผ็ดหน้าแดงกันเลยทีเดียวไปที่ร้านกระเพราตาแป๊ะนะคะอยู่ที่ถนนอโศกหลังตึกชิโนไทยตรงข้ามประสานมิตรพลาซ่ากรุงเทพมหานครนี่เองค่ะก็เป็นร้านกระเพราที่ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดเพราะว่าเขาใช้พริกห้าชนิดที่ใครได้กินเนี่ยต้องร้องซีดน้ำตาไหลเลยและแนะนำแบบนี้เขาท้าเลยว่าไม่แน่จริงไม่แนะนำให้สั่งเผ็ดที่สุดในโลกโดยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะพริกค่ะก็มีทั้งพริกขี้หนูสวนเขียวพริกชี้ฟ้าเหลืองพริกไทยดำป่นพริกแห้งแล้วก็พริกคาโรไลนาริปเปอร์ค่ะที่นำไปอบแห้งแล้วก็ป่น
โอ้โห
คือเจ้าพริกเนี้ยเขาบอกความเผ็ดเนี่ยเทียบเท่ากับพริกขี้หนูยี่สิบเม็ดเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
หนึ่งต่อยี่สิบ
ใช่ลูกค้าที่ชอบทานเผ็ดมากๆพอมาเจอกระเพราที่เผ็ดที่สุดในโลกของร้านไปบอกเลยค่ะยกธงขาวยอมแพ้เลยเคยมีคนมาลองสั่งบอกว่าใส่พริกคาโรไลนาริปเปอร์
โอ้โห
ที่สถิติที่เคยทำได้คือใส่มากที่สุดสามเม็ดนะ
สามเม็ดก็ถ้าเป็นพริกขี้หนูก็หกสิบเม็ด
โอ้โห
อื
อ่ะเดี๋ยวฟังคุณแป๊ะนะพูดถึงความเผ็ดกันหน่อยว่าจริงๆมาตรฐานความเผ็ดเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะนี่หน้าตาของพริกคาโรไลนาริปเปอร์ค่ะ
ม โอ้โห
คะพี่
มันจะเผ็ดเนี่ย
พี่แปะ
เพราะว่าเราใช้พริกตัวนี้ มันชื่อว่า
โอ้ย
Carolina Reaper
ค่ะ
นั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะผลสดเนี่ยเราไม่ได้ใช้
จ้ะ
เราจะไปอบแห้งก่อน เอามาปน มันก็จะมีลักษณะแบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้เป็นแบบพริกป่น
อ่าเปรียบเทียบกับพริกไทยเนี่ย พริกของไทยอย่างพริกขี้หนูเนี่ย มันมีหน่วยวัด เอางี้ดีกว่า มันมีหน่วยวัด มันมีหน่วยวัดระดับโลกเลย เป็นเขาเรียกว่า Scoville Heat Unit เอส เอช ยู
อืม
นะครับ ถ้าพริกขี้หนูของไทยเนี่ย มันอยู่ที่แสนห้า
อืม
ค่า เอส เอช ยู เนี่ยนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ
ค่ะ
Carolina Reaper เนี่ย
อืม
มันอยู่ที่ล้านห้าถึงสองล้านห้า
ใช่ ใช่
ประมาณพริกขี้หนู
อ่ะ
โอ้โห
พี่ลูกปัดพิสูจน์แทนเราไปแล้ว
ค่ะ
นี่แค่เล็มๆนะเล็มๆพริกไปนิดเดียว
ค่ะ และที่ริมฝีปากน้องลูกปัดที่สีแดงนี่ไม่ได้ทาลิปสติกนะฮะ
เจอค่ะเจออะ
<laughs> ความเผ็ดของพริกนะฮะ
จริงเขาก็เตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนค่ะว่าการกินเผ็ดมากๆเนี่ยมันอันตรายนะทางร้านเลยให้สั่งมากสุดแค่สามเม็ดเท่านั้นส่วนใครที่ไม่ทานเผ็ดก็สามารถสั่งลดความเผ็ดลงได้หรือจะไม่ใส่พริกเลยก็ได้เนี่ยพี่ลูกปัดตอนแรกก็กินชิวๆนะ
อืม ฮะ
สักพักน้ำหูน้ำตาไหล
โอ้โห
เออคุณแป๊ะเล่าว่าเดิมทีเนี่ยเป็นวิศวกรแต่ว่าบ้านเกิดวิกฤตแล้วก็ล้มละลายค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องช่วยที่บ้านเนี่ยหารายได้เสริมด้วยการออกมาขายลูกชิ้นทอดหลังเลิกงานเป็นประจำจนวันหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็ชมว่าอร่อยก็เลยเป็นแรงผลักดันให้มาเอาดีด้านอาหารแล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาขายอาหารข้างทางจนมาเปิดร้านกะเพราตาแป๊ะ ได้ปีกว่าๆกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆ ลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำ คุณแป๊ะบอกว่าอยากจะทำกะเพราที่หลายคนบอกว่าเป็นอาหารสิ้นคิด คิดอะไรไม่ออกก็สั่งกะเพราให้กลายเป็นอาหารที่คิดเยอะ เทคนิคการทำที่ซับซ้อนและให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก เหมือนส้มตำต้มยำกุ้งค่ะ ใครอยากไปอุดหนุนอยากไปท้าว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนเนี่ยไปได้เลยนะคะ
ครับ
ร้านกะเพราตาแป๊ะอยู่ที่ถนนอโศกหลังตึกชิโนไทยตรงข้ามประสานมิตรพลาซ่าเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้โห
แหม่
ความเผ็ดเนี่ยเขาวัดอะไรนะ
โอ้
สโกวิลใช่ไหม
ตอนแรกพี่ป่าบอกชิวๆสักพักเริ่มร้อนเริ่มร้อนเริ่มร้อนมาเรื่อยๆพริกขี้หนูยี่สิบเม็ดอ่ะโอ้โห
โอ้โห เปรียบเทียบหนึ่งเม็ดพริกอะไรนะ โอ้โหแล้วเม็ดหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะแต่จ้ริงๆเนี่ยปกติเนี่ยที่น้องลูกปัดเนี่ยเวลาไปลุยกองข่าวทำอาหารเนี่ยปกติเนี่ยใช้เวลาสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะ
โอ อ่ะ
อันนี้อยู่ทั้งวัน
ทำไมคะ
ดูเจ้าของร้านสิฮะ
แหมกำลังจะบอกอื
หล่อซะขนาดนี้นะฮะโอ้โห
มไม่น่าล่ะ
เผ็ดแค่ไหนก็ทนได้
<laughs> ทนได้อย่างนี้
สำหรับน้องลูกปัดนะครับใครอยู่แถวนั้นก็ลองไปชิมนะฮะ
ค่ะ ใช
จะเผ็ดปากเจอจริงหรือไม่อย่างไรนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
่
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ